สำหรับบ่ายวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางคณะสงฆ์อำเภอท่าอุเทน นำโดยท่านพระครูสิริปุญญโสภณ เจ้าคณะอำเภอท่าอุเทน พร้อมด้วยรองเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็เจ้าคณะตำบล รวมถึงพระสังฆาธิการ เจ้าอาวาสในเขตอำเภอท่าอุเทน ก็ได้มาร่วมกันกระทำสามีจิกรรมต่อพระเถระในอำเภอท่าอุเทน สามีจิกรรมเพื่อความเจริญในธรรม สามีจิกรรมเป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์อย่างหนึ่ง ที่ภิกษุสามเณรจะพึงทำความชอบต่อกัน เพื่อความสมัครสมานสามัคคีอยู่ร่วมกันโดยสงบสุข การทำความชอบต่อกันนี้เรียกว่าสามีจิกรรม หมายถึงการแสดงความเคารพ การขอขมาลาโทษต่อกันและกัน การให้อภัยกัน เจตนารมณ์ที่แท้ของการทำสามีจิกรรมก็เพื่อเมื่อให้พระภิกษุสามเณรได้เจริญในธรรมที่ยิ่งขึ้นไป โดยถือโอกาสดังกล่าวน้อมรับเอาธรรมะที่พระมหาเถระหรือพระเถระที่ได้แนะนำบอกกล่าวไปปฏิบัติในมิติที่สูงขึ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของการอยู่จำพรรษาและปฏิบัติธรรมตลอดไตรมาส จบ ซึ่งการทำสามีจิกรรมนั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความนอบน้อม เป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อพระเถระผู้มีพรรษาการมากที่สุด ในช่วงเข้าพรรษาตลอดระยะเวลาสามเดือน ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีที่พระภิกษุสามเณรที่จะได้กระทำสามีกรรมต่อพระเถระ ซึ่งเราได้ล่วงเกินท่านด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ในช่วงเข้าพรรษาหรือว่าก่อนหน้านี้ก็ให้ท่านได้ขอขมาลาโทษ ก็ให้ท่านได้อโหสิกรรมให้แก่พวกเราท่านทั้งหลาย เพื่อไม่ให้มีเวรไม่ให้มีภัย ก็ถือว่าเป็นความสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นแก่หมู่คณะ เรียกว่าสังฆโสภณ ความงามของหมู่ของคณะ